สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเซียนบูบอลเต็งอีกเช่นเคยครับ ในการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปี ผลงานเมื่อวานครับผมทีเด็ดในไลน์แอดผมให้ฝรั่งเศสไปนะฮะ ยิ้มแย้มแจ่มใสครับ สามประตูต่อหนึ่ง ต้องขอขอบคุณประธานเป้เป็นอย่างสูงเลยนะฮะ อุตส่าห์ยิงทั้งสองลูก ไม่งั้นผมนี่อาจจะแย่ได้เหมือนกันนะ วันนี้ครับผมสองคู่ถือว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับ เพราะว่ามีตัวแทนจากทวีปเอเชียของเราเนี่ยลงสนามทั้งสองคู่เลยครับ สี่ทุ่มตรงทีมชาติญี่ปุ่นครับแชมป์กลุ่ม E จะเจอกับทีมชาติโครเอเชียรองแชมป์ของกลุ่ม F นะครับ คู่นี้จะถ่ายทอดสดทางช่อง True for You และคู่ดึกเวลาตีสองตรงนะครับ เต็งแชมป์ของฟุตบอลโลกครั้งนี้อย่างบราซิล แชมป์กลุ่ม G ครับผมจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้รองแชมป์กลุ่ม H ซึ่งก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะฮะมาดูซิว่าทัศนะของผมวันนี้เนี่ยจะชี้ไปที่ญี่ปุ่นหรือเกาหลีบ้างหรือเปล่านะเออใจผมมาเชียร์นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องวางตัวเป็นกลางนิดนึง แล้วก็อิงตาม stat ไปนะครับ ซึ่งถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์จากผมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นจะเจอกับทีมชาติโครเอเชียนะฮะ โดยทางฝั่งญี่ปุ่นเองต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ พวกเขาเนี่ยพลิกสถานการณ์นะฮะ กลับมาเข้ารอบได้ แถมเป็นแชมป์กลุ่มอีกต่างหากนะครับ จากการชนะสองและแพ้หนึ่ง ซึ่งนัดสุดท้ายนี่หักปากกาเซียนดังเปาะเลยนะครับ พลิกกลับมาเอาชนะสเปนได้เฉยนะฮะ สองประตูต่อหนึ่ง ผมจำได้เลยครับ วันนั้นทัศนะผมก็ให้ทีมชาติญี่ปุ่นไปนะ กะว่าน่าจะเสมอนะครับผมกลายเป็นว่าชนะซะงั้นนะ เกินคาดมากๆ ขณะที่ทีมชาติโครเอเชียครับ พวกเขาเข้ารอบมาในอันดับสองนะฮะ จากการชนะหนึ่งและเสมอสอง นัดสุดท้ายเนี่ยพวกเขาเสมอกับเบลเยียมไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ชนะแค่นัดเดียวคือชนะแคนาดาสี่ประตูต่อหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เข้ารอบเป็นที่สอง ตามหลังทีมชาติโมร็อกโกมา ฟอร์มอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ แต่พวกเขายังไม่แพ้เลยนะในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต้องขาดเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักนะฮะไปตัวหนึ่งก็คือทางด้านของโกอิตาคุระนะครับผมกองหลังจากโบรุสเซียมุนเชนกลัดบัตเนื่องจากเจ้าตัวเนี่ยสะสมใบเหลืองครบสองใบแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถลงได้ในวันนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเข้ารอบไปนัดหน้าสามารถลงได้ปกตินะครับนอกจากนี้แล้วครับในรายของทาเคฟุสะกูโบะนะครับผมยังต้องรอเช็คนะ เห็นได้ข่าวแว่วๆมาว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงเป็นโควิด สิบเก้า นะครับผมต้องดูนะฮะว่าผลตรวจเนี่ยจะออกมาเป็น หนึ่งขีดหรือ สองขีดนะครับ ส่วนทางฝั่งโครเอเชียเองเนี่ยสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ฮะ แต่ก็จะขาดไปหนึ่งตัว ซึ่งเอาตรงๆอาจจะไม่ขาดนะ ต้องรอเช็คฟิตอีกทีนึงก็คือกองหลังจากสตุตการ์ดนะครับอย่างบอนาโซซาว่าจะพร้อมลงสนามได้หรือไม่โดย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นของกุนซือฮาจิเมะโมริยาสึจะมาในระบบ ส ม สี่ สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นชูจิกองดะสามเซนเตอร์ฮาล์ฟครับวันนี้จะเป็นทางด้านของโชโกะทานิกุชิ มายะโยชิดะและทาเคฮิโร่โทมิยาสึซึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับแผงกลางสี่ตัวครับขวาสุดจะเป็นจุนยะอิโตะฝั่งซ้ายจะเป็นยูโตะนากาโตโมะตรงกลางนะฮะจะเป็นฮิเดมาสะโมริตะจับคู่กับอาโอทานากะส่วนสามประสานเกมรุกครับวันนี้นะฮะถ้าทาเคฟุสะคุโบะลงได้จะลงเล่นร่วมกับทางด้านของไดเซนมาเอดะและไดจิคามาดะขณะที่ทางฝั่งทีมชาติโครเอเชียของกุนซือสลาโกดาลิชจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นโดมินิกลีวาโกวิชเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นจอมเก่าอย่างเดยันลอฟเลนจับคู่กับยอสโกกวาดิอลแบ็คขวาเป็นโยซิปยูราโนวิชแบ็คซ้ายเป็นบอนาบาริซิชแผงกลางสามตัวครับลูก้าโมดริชมาเซโลโบรโซวิชและมาเตโอโควาซิชส่วนสามประสานเกมรุกในวันนี้จะเป็นอันเดรสครามาริชบรูโน่เปโควิชและอีวานเปริซิชโดยรวมโครเอเชียก็ถือว่าใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักเลยนะฮะโดยทางฝั่งโครเอเชียอดีตรองแชมป์เมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยถึงแม้ว่าครั้งนี้จะผ่านเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มก็ตามนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าประมาทไม่ได้นะฮะคือพวกเขาเนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของเกมรับอย่างมากครับคือสามนัดที่เล่นในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยพวกเขาเสียเป็นแค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะก็คือนัดที่เอาชนะแคนาดาไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งที่เหลืออีกสองนัดครับผมเสมอกับโมร็อกโกและโครเอเชียไปในสกอร์เดียวกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งถือเป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะว่าโครเอเชียยุคที่มันผ่านมาเนี่ยจะไม่ใช่เล่นสไตล์เกมรับเหนียวแน่นแบบนี้นะสิบสามเกมหลังสุดในการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของโครเอเชียเนี่ยไม่น่าเชื่อครับพวกเขาเสมอ ศูนย์ศูนย์ เพียงแค่สองนัดนี้เท่านั้นเองนะนั่นหมายถึงว่าที่ผ่านๆมานะครับไม่เคยมีนัดไหนเลยฮะที่จบลงด้วยการเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ในการเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของพวกเขาขณะที่ทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นนี่ผมต้องขอปรบมือแบบดังๆเลยนะฮะผมคือพวกเขาใจสู้มากๆครับนัดสุดท้ายถ้าใครดูการที่เจอกับสเปนเนี่ยเล่นแบบเต็มแม็กมากๆนะเข้าใจแหละว่าสเปนอาจจะไม่ได้เอาชุดใหญ่แบบเต็มสูบลงอะไรมากครับแต่ถึงที่สุดสเปนก็คือสเปนคุณเข้าใจใช่ไหมแล้วพวกเขาครับยังเป็นชาติที่สามในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกอีกด้วยนะครับที่มาเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วโดนนำสามารถพลิกกลับมาชนะได้ถึงสองเกมนะครับก่อนหน้านั้นก็เคยมีทำได้คือทีมชาติบราซิลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และเยอรมันตะวันตกครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ญี่ปุ่นเป็นทีมที่สามครับที่สามารถทำได้ซึ่งจุดแข็งของญี่ปุ่นชุดนี้ครับก็คือเรื่องของพละกำลังเรื่องของวินัยในการเล่นครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือครั้งนี้ญี่ปุ่นพัฒนาขึ้นมากกว่าครั้งก่อนๆนะครับคือถ้าเกิดใครติดตามฟุตบอลโลกมาทุกครั้งจะเห็นว่าทุกครั้งที่ญี่ปุ่นมาฟุตบอลโลกเนี่ยเขาจะมีผลงานที่ดีขึ้นเป็นระยะระยะครับจากที่แพ้มากกลายเป็นแพ้น้อยลงเริ่มมีเสมอมาบ้างเริ่มมีชนะบ้างแต่ยังไม่เข้ารอบจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเข้ารอบมาได้นะฮะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆยิ่งผู้เล่นชุดนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยเล่นอยู่ในลีกใหญ่ๆของยุโรปเยอะมากโดยเฉพาะบุนเดสลีกาเยอรมันบอกตรงๆนะครับโครเอเชียประมาทไม่ได้เลยนะฮะ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบเชิงลึกนิดนึงครับ ผมดูวิธีการเล่นของญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ส่วนตัวมองว่าพวกเขาเนี่ยถนัดกับการเจอทีมใหญ่นะฮะ ก็คือว่าเจอทีมที่เหนือกว่า แล้วพวกเขาต้องตั้งรับเพื่อรอสวนกลับนะครับ สังเกตได้จากการเล่นกับสเปนและเยอรมันฮะ ครองบอลน้อยมากๆครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่สามารถที่จะเปลี่ยนโอกาสการเข้าทำประตูเนี่ยให้เป็นสกอร์ได้ ขณะที่นัดเจอกับคอสตาริกา พวกเขาเหนือกว่าแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ แต่กลายเป็นว่าผลการแข่งขันพวกเขาแพ้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ญี่ปุ่นชุดนี้ถือว่าเหนียวแน่นมากๆครับ ใจสู้เล่นเป็นระบบมีวินัยไม่ยอมแพ้ และความผิดพลาดน้อยมากๆนะครับ คือถ้าเกิดไม่แบบเหนือชั้นจริงๆเนี่ยบอกตรงๆว่าเจาะพวกเขายากมากๆ ขณะที่ทางฝั่งโครเอเชียนะครับ จากการติดตามมา สาม นัดนะในรอบแบ่งกลุ่ม สไตล์บอลของพวกเขาไม่ได้รวดเร็วคล่องแคล่วอะไรนะครับผมเป็นประเภทว่าต่อบอลแล้วก็อาศัยจังหวะแบบที่เผลอคู่ต่อสู้เผลอเมื่อไหร่พวกเขาค่อยจังหวะเข้าทำเร็วนะฮะ ซึ่งตัวอันตรายที่คอย killer pass ให้กับกองหน้าก็คงหนีไม่พ้นลูก้าโมดริชนั่นแหละ ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยอยากจะต่อกรกับทางฝั่งโครเอเชียได้แบบสูสี วันนี้เนี่ยน่าจะต้องจับตายโมดริชให้ได้นะครับ รวมไปถึงทางด้านของมาเตโอโควาซิชอีกตัวหนึ่งด้วย และกองหน้าที่ต้องระมัดระวังอย่างมากก็คืออังเดรสครามาริชนะครับผมจากฮอฟเฟนไฮม์ตัวนี้ถือว่ารวดเร็วคล่องแคล่วนะฮะและผมมองว่าเป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดนะครับในแดนหน้าของโครเอเชียวันนี้ ซึ่งถ้าเกิดเอาจุดอ่อนและจุดแข็งของทั้งสองทีมมาผสมกันเนี่ยผมมองว่าญี่ปุ่นสู้ได้นะ คือถ้าเกิดเกมของพวกเขามีวินัยเหมือนที่ผ่านๆมา ไม่มี error ไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น บอกตรงๆครับ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าโครเอเชียเนี่ยจะเจาะญี่ปุ่นด้วยวิธีไหน รูปร่างสรีระของนักเตะญี่ปุ่นก็บอกตรงๆว่าไม่หนีจากโครเอเชียครับ แอบใหญ่กว่าด้วยซ้ำไปนะ ผมพูดตรงๆเลย ความน่ากลัวของโครเอเชียชุดนี้มีแค่อย่างเดียวนะครับ คือการแทงทะลุช่องนะฮะ แล้วก็การ killer pass เป็นบอลมิติเดียวครับผม direct football หรือว่าการเปิดโหม่งแทบจะไม่มีให้เห็น ซึ่งถ้ามีจริงๆ ผมก็มองว่ากองหลังญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะเก็บได้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูจากรูปร่างแล้วก็ความเก่านะฮะ อัตราต่อรองเปิดมาที่โครเอเชียต่อครึ่งลูก เป็นราคาที่น่าวัดใจญี่ปุ่นเป็นอย่างมากนะครับ ผมเชื่อว่าพวกเขารู้ครับว่าเป็นรองฮะ ยังไงซะไม่ได้ไม่ว่าแต่อย่าเสียไว้ก่อน อย่าเสียง่ายเด็ดขาดนะครับ อาจจะมีเสียวสักหน่อยนะ แต่ผมมองว่าญี่ปุ่นนัดนี้ไม่แพ้ใน เก้าสิบ นาทีนะฮะ คือจะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มองว่า เก้าสิบ นาทีแรกพวกเขาน่าจะยันอยู่ครับ และก็อ่านว่าคู่นี้จะยิงน้อยมากๆด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ สอง บินแล้วกันครับ อยู่รองญี่ปุ่นแบบกลั้นใจเลยนะ ครึ่งลูกครับ แล้วก็อยู่สกอร์ต่ำสองลูกนะครับ ถัดมาเป็นเวลาตีสองตรงครับผม ทีมชาติบราซิล แชมป์ของกลุ่ม G จะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ครับ รองแชมป์จากกลุ่ม H โดยทางฝั่งแซมบ้าบราซิลนะฮะ พวกเขามี หก คะแนนจากการลงเล่น สาม นัดในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ถึงแม้ว่านัดสุดท้ายพวกเขาจะแพ้ทางด้านของแคเมรูนศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ตาม แต่เพียงแค่ หก แต้มนี้ก็เพียงพอแล้วฮะที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มได้ ขณะที่ทีมชาติเกาหลีใต้ครับถือว่าพลิกนรกมากๆครับในการกลับมาเข้ารอบนะฮะสองนัดแรกพวกเขามีเพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นจากการเสมออุรุกวัย ศูนย์ศูนย์ และแพ้กาหน้า สองประตูต่อสามนะครับแต่ถ้าว่านัดสุดท้ายครับผมพวกเขาสามารถเอาชนะโปรตุเกสไปได้ สองประตูต่อหนึ่งนะฮะทั้งๆที่โปรตุเกสเองเนี่ยผู้เล่นที่ลงสนามก็ไม่ใช่ว่าชุดสำรองล้วนๆนะก็ถือว่าเป็นชุดผสมเหมือนกันพวกเขาเล่นดีและใจสู้มากๆนะครับจนกระทั่งสามารถเอาชนะโปรตุเกสในที่สุด สองประตูต่อหนึ่งโอ้ตบมือเหมือนกันครับอันนี้ถือว่าน่าชื่นชมอีกเช่นกันซึ่งสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับทั้งฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยสมบูรณ์นะฮะไม่มีใครเจ็บหรือแบนเลยขณะที่บราซิลครับปัญหาค่อนข้างจะเยอะทีเดียวล่าสุดครับผมอเล็กซ์เตเลสและกาเบรียลเคซุสนะครับผมยืนยันแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยถูกส่งกลับแน่นอนนะครับเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทั้งคู่เลยลงสนามไม่ได้ครับปิดฉากบอลโลกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขณะที่กองหลังจากยูเวนตุสอย่างดานิโลและซูเปอร์สตาร์ทีมอย่างเนย์มาร์เนี่ยยังต้องรอเช็คฟิตนะฮะว่าจะหายเจ็บทันลงสนามในวันนี้ได้หรือเปล่าซึ่งวันนี้ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับทีมชาติบราซิลครับของกุนซือติเต้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงเบเกอร์เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นมาควินยอสจับคู่กับเตียโกซิวาแบ็คขวาเป็นดานิโลแบ็คซ้ายเป็นอเล็กซานโดรแผงกลางรับครับจะเป็นลูคัสปาเกต้าจับคู่กับคาเซมิโลแผงกลางรุกครับฝั่งขวาเป็นราฟินยาฝั่งซ้ายเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ตรงกลางครับท่านเนย์มาร์หายเจ็บทันวันนี้จะลงสนามนะฮะโดยหน้าเป้าจะใช้เป็นริชาริซอนขณะที่ทางฝั่งทีมชาติเกาหลีใต้ของกุนซือเปาโลเบนโตวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นคิมซองคิวประการหลังสี่ตัวครับตระกูลคิมเหมือนเดิมเลยฮะเซนฮาจะเป็นคิมมินแจจากนาโปลีจับคู่กับคิมยังกวานนะครับผมเล่นอยู่ในทีมอูซานฮุนไดนะฮะส่วนทางแบ็คขวาจะเป็นคิมมูวานและแบ็คซ้ายจะเป็นคิมจินซูแผงกลางสามตัวนะครับจะใช้เป็นชุงวูยองและชองวูยองนะครับชื่อคล้ายๆกันเลยนะแต่เขียนไม่เหมือนกันอยู่คนละทีมนะฮะคนละตัวกันแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับก็คือลีคังอินฮะกองกลางจากมายอร์กาในลาลิกาลีกสเปนส่วนสามประสานเกมรุกนะครับนำทัพโดยซองเฮืองมินครับผมเล่นร่วมกับวังฮีชานแล้วก็ดาวซัลโวของทีมณขณะนี้อย่างโชกุยซุงนะครับผมยิงไปแล้วสองประตูในฟุตบอลโลกหนนี้ก่อนอื่นขอพูดถึงเกาหลีใต้ก่อนเลยนะครับพวกเขาน่าชื่นชมมากๆครับกำลังจิตกำลังใจดีเยี่ยมสองนัดแรกมีแต้มเดียวนี่เป็นบางทีมใจเสียแล้วนะฮะแล้วนัดสุดท้ายต้องไปตัดกับแชมป์กลุ่มอย่างโปรตุเกสอีกด้วยนะแต่ในที่สุดพวกเขาสามารถเอาชนะได้ครับสุดยอดจริงๆซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยนัดที่เสมอกับอุรุกวัย ศูนย์ศูนย์ ก็เล่นดีครับรวมถึงนัดที่แพ้กาหน้า สองสาม ด้วยนะพูดตรงๆพวกเขาก็เล่นดีกว่าครับแต่คือกาหน้าเนี่ยความเด็ดขาดนี่โอ้โหวันนั้นใช้ได้เลยนะฮะก็คือแพ้ความคมอะว่างั้นเถอะคิดดูครับว่านัดนั้นพวกเขาครองบอลมากกว่ากาหน้าอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะโอกาสจบประตูเนี่ยมีมากถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับตรงกรอบ หก แต่ทำได้เพียงแค่ สอง ประตู ขณะที่กาหน้ายิงตรงกรอบ สาม ครั้งเนี่ยเป็นประตูทั้ง สาม ลูกเลยนะฮะแต่ยามที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอทีมที่แข็งแกร่งกว่า พวกเขาจะครองบอลน้อยกว่าแบบชัดเจนมากๆครับ ก็คือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ในนัดที่เจอกับโปรตุเกสนะฮะ แต่โอกาสจบประตูจบสกอร์เนี่ยมีเท่ากันเลยอยู่ที่ สิบสอง ครั้งนะครับ ก็คือเกาหลีใต้เป็นทีมหนึ่งฮะที่หาโอกาสเข้าทำประตูได้ดีมากๆนะฮะ ขณะที่ทางฝั่งบราซิลไม่มีอะไรจะพูดครับ พวกเขาเหนือกว่าทุกทีมฮะในฟุตบอลโลกครั้งนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะฮะ คือแม้กระทั่งนัดที่แพ้แคเมรูนศูนย์ประตูต่อหนึ่งเนี่ยถึงแม้พวกเขาจะเอาตัวสำรองลงหลายตำแหน่งก็ตามครับ แต่คือการครองบอลและโอกาสจบสกอร์ยังมากกว่าเยอะครับ ครองบอลมากกว่าแคเมรูนอยู่ที่ หกสิบห้าต่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสจบสกอร์ก็มากกว่าอยู่ที่ สิบเก้า ครั้งต่อ เจ็ด ครั้งนะครับผม เพียงแต่ว่าไม่สามารถทำประตูได้เท่านั้นเอง และ สอง นัดก่อนหน้านั้นที่ชนะสวิสแล้วก็เซอร์เบียเนี่ยก็ครองบอลแล้วก็โอกาสจบสกอร์ก็มีมากกว่าเช่นกัน ความน่าสนใจของคู่นี้เนี่ยมันอยู่ที่เมื่อ หก เดือนที่แล้วครับ ทั้งคู่เพิ่งจะเตะนัดกระชับมิตรไปนะที่กรุงโซล ซึ่งครั้งนั้นบราซิลก็สามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้แบบสบายๆครับ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะฮะ ครองบอลเยอะกว่า โอกาสจบสกอร์ก็เยอะกว่าครับ วันนั้นนี่บราซิลมีโอกาสจบสกอร์มากถึง ยี่สิบห้า ครั้งเลยทีเดียวนะฮะ คือถ้าเทียบเอาจากผลงานในวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบราซิลเหนือกว่าเกาหลีใต้แบบบานตะไทยเลย แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าครั้งนั้นเป็นแค่การกระชับมิตรนะฮะ มันเป็นการลองทีม แล้วก็ตัวผู้เล่นหลายๆตัวของเกาหลีใต้ในวันนั้นกับวันนี้แตกต่างกันอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณ สี่ห้า ตำแหน่งได้เลยทีเดียว คราวนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึกกันสักนิดนึงครับผมในรายละเอียดการเล่นของทั้งสองทีมนะฮะ ทีมชาติเกาหลีใต้ชุดนี้ครับ จุดเด่นคือวินัยครับ แล้วก็เรื่องของพละกำลังที่วิ่งไล่ได้ตลอด เก้าสิบ นาทีเต็มแน่นอนพวกเขาไม่ออกอาการหมดแรงให้เห็นเลยแม้แต่แมตช์เดียวนะฮะ แม้กระทั่งแมตช์ที่พวกเขาต้องบดกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างโปรตุเกสก็ตามนะครับผม แต่อาจจะมีจุดอ่อนให้เห็นอยู่บ้างฮะในเรื่องของเกมรับนั่นเองแหละที่บางครั้งก็มีเสียประตูง่ายๆไปบ้างนิดนึง ขณะที่บราซิลเนี่ยจุดเด่นของพวกเขาแน่นอนครับคือเกมรุกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเกมแดนกลางรวมไปถึงเกมรุกเนี่ยทำได้ดีมากๆ แต่ว่าวันนี้ต้องลุ้นนะว่าเนย์มาร์ลงได้หรือเปล่านัดที่บราซิลแพ้แคเมรูนเนี่ยหลายคนเห็นครับว่าพอเกมรุกขาดเนย์มาร์ไปเนี่ยมิติในการเล่นครับความหลากหลายแล้วก็ลูกพลิกแพลงมันหายไปเลยทันทีครับต้องดูว่าวันนี้เนย์มาร์ลงสนามหรือเปล่านะอันนี้ผมมองว่าเนย์มาร์แบกบราซิลชุดนี้ได้เลยนะครับซึ่งอัตราต่อรองของคู่นี้เปิดมาที่บราซิลต่อลูกครึ่งถือว่าแพงใช้เล่นเหมือนกันนะฮะเอาตรงๆเนี่ยใจรักเกาหลีใต้นะคือผมก็อยากจะเชียร์ทีมในเอเชียด้วยกันนะแต่ศักยภาพณวินาทีนี้ผมต้องยอมรับตรงๆว่าบราซิลเหนือกว่าเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับรูปเกมโดยรวมเนี่ยบราซิลอาจจะไม่ได้ว่าเหนือกว่าแบบโอ้โหแบบขี่อะไรขนาดนั้นนะก็คงค่อยๆหาจังหวะเข้าทำไปเรื่อยนะฮะแต่ถึงที่สุดถ้าเกิดพวกเขามีประตูแรกมาเมื่อไหร่เนี่ยผมมองว่าหลังเกาหลีใต้อาจจะรวนได้นะครับแล้วก็น่าจะเปิดโอกาสให้บราซิลเนี่ยกระทุ้งประตูที่สองได้เช่นกันนะฮะคู่นี้เหนื่อยหน่อยแต่ขอวัดใจแล้วกันครับว่าบราซิลน่าจะยิงขาดเกินสองลูกได้ไม่ยากนะครับคู่นี้แนะนำให้อยู่ต่อบราซิลราคาลูกครึ่งครับผม และเช่นเคยครับผมในช่วงท้ายคลิปเรามาสรุปทัศนะของเซมบูมกันนะครับสองคู่สามบินฝากเอาไว้นะครับผมคู่แรกสี่ทุ่มตรงนะฮะให้สองบินคือรองญี่ปุ่นราคาครึ่งลูกครับลุ้นเสมอนะแล้วก็อยู่สกอร์ต่ำสองลูกนะครับกันเหนียวไว้นะฮะเผื่อโครเอเชียเนี่ยเฉือนเอาชนะ หนึ่งศูนย์ อะไรแบบเนี้ยผมมองว่าคู่นี้ยิงไม่เยอะเอาตรงๆและคู่ที่สองครับบราซิลผมมองว่ายังขี่เกาหลีอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะคือเกาหลีเก่งนะแต่ว่าวันนี้โชคร้ายครับที่ต้องมาเจอกับบราซิลในช่วงที่สุดยอดมากๆเชื่อว่าบราซิลจะสามารถเอาชนะได้ขาดลอยนะให้ต่อบราซิลราคาลูกครึ่งนะครับฝากไว้สองคู่สามบินเพียงเท่านี้ละกันนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะได้ทัศนะแบบเจาะลึกมากกว่านี้ในช่วงก่อนบอลเตะแอดมาได้ที่ ไลน์ แอด แอดบอมแปดแปดนะครับของดียังมีอีกเพียบใน ไลน์ แอดนะฮะและถ้าผมตอบไลน์ใครช้านี่ขอกราบอภัยจริงๆนะครับทุกวันนี้นี่คนทักมาหลักร้อยนะฮะยังไงแอดมาคุยกันได้ครับผมแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ